โรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม ศูนย์การศึกษา ด่านจันอัดเมืองปราสาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต1มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 ท่าน ภายใต้การบริหารงานของนายณัฐวุฒิ ธรรมไทยสงฆ์โรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม มีจำนวนสุขาทั้งหมด 22 ห้อง แบ่งเป็นสุขาชาย 10 ห้อง และสุขาหญิง 12 ห้อง มีการดูแล ปรับปรุง ซ่อมแซม ให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ และเป็นสุขาที่มีความสะอาด มีจำนวนเพียงพอ และมีความปลอดภัย ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการกำหนดนโยบายการศึกษา เพื่อขับเคลื่อน โครงการ สุขาดี มีความสุข มีการให้ความสำคัญของสุขาที่มีความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม สะดวกต่อการใช้สอยที่เป็นไปตามหลัก 5 ส ได้แก่ สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ และไม่เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำ สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก และยังมีอ่างล้างมือที่สวยงามและเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคน สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ โรงเรียนมีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ มีอ่างล้างมือ สบู่ ไว้บริการเสมอ สวยงาม โรงเรียนมีห้องน้ำที่สะอาด มีกระจกที่ใส และได้รับการดูแลอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ให้เป็นมาตรฐาน มีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดสุขลักษณะและความยั่งยืน นำไปสู่การเรียนดี มีความสุขของนักเรียนต่อไป